โอเคไหม อ้วน
วิธีใช้ชุดตรวจหาแอนติเจนของเชื้อโควิด -19 ด้วยตนเอง ขั้นแรก ล้างมือให้สะอาดด้วยน้ำหรือเจลล้างมือ นำชุดตรวจมาวางเรียงด้านหน้าให้เรียบร้อย และอ่านคู่มือการใช้งานพร้อมภาพประกอบโดยละเอียด ตรวจสอบวันหมดอายุที่ด้านหลังซองอุปกรณ์ทั้งสอง นำหลอดไปวางในแท่นวางหลอดที่ให้มา สั่งน้ำมูกใส่กระดาษชำระ1ครั้งก่อน จากนั้นให้นำไม้สวบออกจากซอง ดูให้แน่ใจว่าคุณจับถูกด้าน ห้ามจับปลายด้านที่เป็นปลายสำลีนุ่มๆโดยเด็ดขาด การเก็บตัวอย่างตรวจ เงยศีรษะขึ้นเล็กน้อย แหย่ก้านไม้ด้านนุ่มเข้าไปในโพรงจมูกด้านซ้าย ค่อยๆแหย่เข้าไปให้ลึกราว2 เซนติเมตร ให้แนวขนานกับเพดานปาก ไม่ต้องแหย่ง้างขึ้น จนรู้สึกว่าชนผนังจมูกด้านในแล้ว ห้ามออกแรงดันไม้โดยเด็ดขาด หมุนก้านไม้ไปรอบๆผนังโพรงจมูกให้ได้4 รอบ ราวๆ15 วินาที แล้วจึงค่อยดึงก้านไม้ออกมา ขั้นตอนเตรียมก่อนการทดสอบ ตอนนี้ให้ใส่ไม้สวอปที่เก็บตัวอย่างแล้ว ลงไปในหลอดสารละลาย ให้ปลายด้านสำลีทั้งหมดจุ่มอยู่ในของเหลว บีบปลายหลอดสารละลายตรงที่สำลีจุ่มอยู่ให้แน่น หมุนก้านไม้อย่างน้อย10 ครั้ง เพื่อให้ตัวอย่างตรวจหลุดออกมาผสมกับสารละลาย บีบปลายหลอดให้แน่นในขณะที่รูดก้านไม้ขึ้นจากหลอด เพื่อรีดของเหลวออกจากปลายไม้สวอป ทิ้งก้านไม้สวอปโดยใส่เข้าไปในซองที่ไม่ได้ใช้แล้ว และปิดหลอดสารละลายให้แน่นด้วยฝาปิดสำหรับหยดที่ให้มา การทำการทดสอบ วางอุปกรณ์ทดสอบบนพื้นราบ นำหลอดสารละลายมาจ่อเหนือช่องกลมๆบนแถบตรวจ หยดน้ำยาลงไป4 หยดพอดี หากน้ำยาไม่หยดให้บีบหลอดเบาๆ หากหยดเกินเป็น5 หยดไม่ต้องกังวล ชุดตรวจยังคงใช้งานได้อยู่ ล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลล้างมือหลังทำการทดสอบเสร็จสิ้น การอ่านผลตรวจ หากผลขึ้นทั้งสองแถบ คือทั้งแถบ T และ C แปลว่าผลตรวจเป็นบวก หากมีแถบ C ขึ้นไม่ว่าจะจางแค่ไหน และแถบ T ไม่ขึ้น แสดงว่าผลตรวจเป็นลบ คุณไม่น่าจะมีการติดเชื้อโควิด -19 อย่างไรก็ตาม แม้ว่าผลจะเป็นลบ คุณยังต้องปฏิบัติตามมาตรการรักษาสุขภาพ และความปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง หากคาดว่าคุณได้รับเชื้อ หรือมีความเสี่ยง ให้รีบติดต่อทีมแพทย์โดยทันที ทั้งนี้คุณ